ล่ามุมถ่ายรูปวันนี้
พบกันที่ Bubble Tea Syndrome เส้นทางการมาร้าน Bubble Tea Syndrome นะคะ คือเปิด จี พี เอส มาเลยค่ะ เมื่อกี้เรามาคือเป็นไงบ้างคะเส้นทางง่ายมาก
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะแล้วก็วนอยู่ในนั้น
งงค่ะ
วนกันอยู่ในนั้นแหละ
เส้นทางการมาก็คือหาสภากาชาดไทยให้ได้นะคะ มันอยู่ข้างๆกันค่ะ
ติดกับสภากาชาดไทย ในตลาดเพชรบุรีค่ะ
อ่าธรรมชาติ
แต่ว่า
ทำไมต้องแดดจริงอะ
ธรรมชาติทำไมต้องพอยเท้าตรงไหนคือธรรมชาติ
เห็นแค่ครึ่งตัว
ทำเหมือนแบบว่าไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ว่าขานี่พอย
เออพอยอยู่